ครับ สวัสดีครับ ชื่อโสภณัฐนพวงศ์นะครับ น้ำครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนิเทศพันธุ์ดิบครับ เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้จริงๆแล้ว เราทำหนังปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ทุกๆปีครับผมแล้วแต่ละปีเนี่ยคอนเซปต์ของมันเลยคือการให้แรงบันดาลใจเกี่ยวกับนักศึกษาใหม่ ว่าคนที่เข้ามาเรียนใหม่อย่างเงี้ยครับผมทีเนี้ย เราทำมา สองสาม ปีละ นี้แต่ละทุกสามปีที่ผ่านมามันเป็นหนังเกี่ยวกับพวกแบบ romantic comedy อะไรพวกนี้พอมาคราวนี้เนี่ยเรายังยึดคอนเซ็ปต์เดิมแต่เราอยากเปลี่ยนแนวบ้างมันเลยเป็นที่มาให้เราแบบอยากทำหนังอะไรที่มัน เป็นการให้แรงบันดาลใจแต่ เคลือบไปด้วยรสขมของหน้าหนังที่มันดู dark dark ครับดูจากผิวเผินแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นหนังแนวสยองขวัญเขย่าขวัญอะไรพวกนี้แต่ ด้วยแก่นของมันจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกเป็นหนังเกี่ยวกับดราม่า ครับผมเป็นชีวิตของกับวัยรุ่นนักศึกษาใหม่ที่เข้ามาเรียน ที่พายัพเนี่ยครับแล้วก็ เหมือนว่าการก้าวเข้ามาสู่เป็นนักศึกษาเนี่ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนของวัยรุ่นด้วยทีเนี้ยในการเปลี่ยนตรงเนี้ย ตัวละครเนี่ยมันก็จะเนื้อเรื่องมันจะนำพาตัวละครไปเจอกับ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างว่า สิ่งที่เหนือธรรมชาติตรงนี้ครับผมก็คือการที่ได้มาเจอกับกลุ่มคน ที่ติดเชื้อแล้วไล่ฆ่าผู้คน
สวัสดีครับ ชื่ออภิสิทธิ์ศรียพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ อยู่นิเทศศาสตร์พายัพปีสามครับ รับบทเป็นโจครับ โจนี่จะเป็นคนที่ดูภายนอกแบบเหมือนจะหยิ่งนะครับ แบบไม่มีเพื่อนอะไรอย่างนี้ ความจริงเขาโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็จะไม่ชอบกับคนที่แบบใช้อำนาจในทางที่ผิดกับเขาอะไรครับ เขาจะไม่ชอบให้โดนกดขี่ข่มเหง ตรงไหม ผมว่าตรงเรื่องที่ไม่ชอบอำนาจ ไม่ชอบแบบให้ใครมาแบบใช้อะไรที่มีเหตุผลกับเราเนี่ยผมจะไม่ชอบมากเลย ก็ตรงอยู่ แล้วก็ อีกอย่างก็คือ น่าจะเป็น นิสัยอ่ะ นิสัยเขาอยู่เป็นโลกส่วนตัวครับ โลกมีโลกส่วนตัว
ชื่อพิเชวัตครับ ชื่อไวไวรับบทเป็นฮาเล่ครับ อยู่นิเทศปีสองครับ character ของฮาเล่นะครับ เป็นคนสนุกสนานครับ เป็นคนที่อยากให้ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นเพศที่สามครับ แล้วก็ ให้ในบททำให้ทุกคนมีความสุขครับ ที่บอกไว้ว่าเป็นคนสนุกสนานนะครับ ก็ในส่วนตัวก็เป็นคนสนุกสนานอยู่แล้ว ก็ อีกอย่าง เป็นคนทำให้ทุกคนมีความสุขตลอดนะครับ ก็เลยได้บทนี้ครับ
สวัสดีครับ ชื่อธนพลจตุพรพิทักษ์กุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อไอซ์ เรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ปีสองอ่ารับบทเป็นต้าครับ ดูภายนอกแล้วน่าจะเป็นคนที่ อารมณ์ร้อนนะครับ เป็นคนที่แบบเก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ด้วย แล้วก็รักเพื่อนครับ เป็น ต้านี่จะเป็นเพื่อนสนิทกับ ตัวเอกนะครับ ก็คือนัดมาเรียนกันที่นี่ว่าจะมาเรียนที่นี่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างนะจนต้องแบบ ทำให้ต้าต้อง ฉุนเนี่ยเพราะเรียกว่าต้องใช้ซีนอารมณ์ที่แบบต้องอารมณ์ร้อนอยู่ตลอดเวลาเราก็พยายามเรียก feel เครียดๆให้แบบมันเข้ากับ character ของเราเองนะครับผม มันก็เหนื่อยหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฉัตรกมลพนมสันติป่านค่ะ รับบทเป็นฟ้าค่ะ อยู่คณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริเกตเดชฤาษีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกตรับบทเป็นแอนค่ะ แล้วก็อยู่คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการการโรงแรมปีสองค่ะ
character ของฟ้าก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเรียบร้อย แล้วก็ มีความเด็ดเดี่ยว มีความกล้าหาญแล้วก็มีความเชื่อมั่น ให้กำลังใจเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆค่ะ
ค่ะในส่วนตัวของแอนจะเป็นคนที่แบบ โดนคนรักอะไรมากๆ ก็เลยจะทำให้มีส่วน ความรู้สึกแบบเอาแต่ใจตัวเองด้วย แล้วเกิดการแบบ เหมือนต้องตัวเองต้องได้ตัวเองอยากให้มีคนมารักอะไรอย่างนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เหมือนเป็นคนเห็นแก่ตัวในเรื่อง
character ที่ยากก็จะเป็น scene ใช้อารมณ์ที่ต้องร้องไห้อะค่ะ ก็คือจะยากที่สุดแล้วสำหรับ แต่อย่างอื่นก็โอเคอยู่ไหว
ค่ะในส่วนตัวของแอน ส่วนตัวหนูแล้วเป็นคนสนุกสนานแต่ว่าในบทไม่มีเลยมันจะทำให้ยากที่จะแบบเค้นอารมณ์ออกมาว่าจะเป็นอารมณ์คนที่แบบอารมณ์ร้ายอย่างนี้มัน ไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็ดูยากสำหรับตัว
คือทุกคนเป็นคนแบบ ต่างคนต่างเข้ามาในคณะเป็นรับบทเป็นปีหนึ่งเนี่ยครับหรือว่าให้ทุกคนอยาก ทำยังไงถึงจะได้เป็นเพื่อนกันให้รักกันนะครับมันมีบางอย่างที่
ต้องทำให้เจอกัน
ใช
ต้องทำให้ใช้ชีวิตด้วยกัน
่ ใช่แล้วก็จะมีแบบ ความแตกแยกครับในบทก็จะมีให้
ค่ะก็อยากให้ฝากติดตามนะคะ ภาพยนตร์หนังสั้นเรื่องนิเทศพันธุ์ดิบค่ะ ก็พวกเราทุกคนและทีมงานก็ตั้งใจทำกันเป็นอย่างมากค่ะ ก็อยากให้ฝากติดตามด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่ยากที่สุดของกองถ่ายเราเลยก็คือว่า เราเป็นทีมงานนักศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมซึ่ง ไม่ได้มี production หรือว่าอุปกรณ์ในการถ่ายทำเนี่ยแบบ เป็นกองใหญ่เพราะเนี่ยหลายๆอย่างจะมีข้อจำกัดไม่ว่าการ จัดไฟ เราไม่มีไฟแบบว่าพลังวัตต์เยอะๆที่ทำให้เห็นรายละเอียดในฉากกลางคืนอย่างนี้มากมายเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายอย่างมันมีข้อจำกัดด้วยเรื่องกล้องอุปกรณ์หลายๆอย่างแล้วก็ เราไม่ใช่มืออาชีพแต่เรา ต้องการที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่มันออกมาดีแล้วก็เป็นที่ภูมิใจของพวกเราทุกคนนะครับขอฝากหนังเรื่องนี้นะครับที่ว่าก็คงจะมีฉาย ปลายปีนี้ครับผมก็ฝากเป็นติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆทีมงานนักแสดงพวกเราหนังเรื่องนิเทศพันธุ์ดิบด้วยนะครับขอบคุณครับ
พี่อย่ามาเล่นอะไรบ้าๆนะเว้ย ถ้ามารับน้องแล้วแกล้งกันขนาดเนี้ยมันเกินไปนะพี่
กูไม่รู้อะไรต่างจากมึงนักหรอก เรื่องเมื่อตอนเย็นน่ะ กูหาที่มาที่ไปไม่ได้
ปล่อยหนูไปเถอะนะคะ หนูไม่ได้ติดเชื้อ
เหี้ยเลยวะ
ไหมครับ
เหนื่อยค่ะ วิ่ง
อ่าวันนี้แสดงอ่าเรารับบทเป็นอะไรครับใน
เป็น หนูเป็นผีซอมบี้ ฉาก พระเอกวิ่งหนีหนูค่ะ
ไปละ
อ่านความเป็นอยู่ของนักแสดง ต้องดูแลตัวเอง
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ร้อนค่ะ
ร้อนร้อน
วิ่งวิ่งหลายที
แต่มัน
ไม่ไม่ต้องกินมาใช่ไหม
ไอ้นี่ถ่ายย้อนกลับมานี่ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่เขา
ไม่ใช่มึงอะ ยังไม่ ไม่ครบเรา
แมว ลูกออกหมดแล้ว